ค่ะ ตอนนี้เราอยู่เวทีทบทวนจังหวะก้าวการขับเคลื่อนเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปา ซึ่งเวทีนี้เป็นการนำประเด็นนโยบายสาธารณะ จากเวทีการขับเคลื่อน เวทีร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ ครั้งที่หนึ่ง จังหวัดพิษณุโลก มาทบทวนเพิ่มเติมประเด็นนโยบายสาธารณะ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากแม่ข่ายและลูกข่าย ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ในการขับเคลื่อนพลังพลเมือง พลังชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ เราไปชมบรรยากาศด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธาแรงกล้าอยู่ในหัวใจ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราเป็นคนไทยเปี่ยมความสามารถ
เป็นกำลังของประเทศชาติพัฒนาบ้านเมืองก้าวไกล
เป็นคนเหนืออีสานกลางใต้ก็รักเมืองไทยด้วยกันทางนั้น
หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง โครงสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเราร่วม
การจัดสวัสดิการสังคมโดยชุมชน
เพราะอะไรถึงเข้าร่วมประเด็นนี้
โดยหน้าที่ตำแหน่งนี้ก็เกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะว่าทำงานเป็นนักพัฒนาชุมชน
ค่ะ
ของอบตกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็มีความสนใจอยู่แล้วเพราะว่าโดยหน้าที่เราก็ต้องจัดสวัสดิการให้กับชุมชนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพหรือว่าเด็กด้อยโอกาสหรือว่าหรืออย่างจัดกิจกรรมโครงการบ้านเพื่อไทยอย่างเงี้ยก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหมดเลย ครับผม
การมีส่วนร่วมของท้องถิ่นครับ
เพราะอะไรถึงเข้าร่วมประเด็นนี้
ในตำแหน่งหน้าที่เป็นนักบริหารงานอบตแล้วก็จะต้องประสานงานกับกับส่วนอื่นๆด้วย ซึ่งในประเด็นอื่นๆอย่างเช่น เกษตรยั่งยืน สวัสดิการเด็กและเยาวชน การเรียนรู้ มีเจ้าหน้าที่มาแล้ว ซึ่งรับผิดชอบโดยตรง ผมก็ในผู้จัดการโครงการก็ ทำหน้าที่ประสานงานไป
ขอบคุณค่ะ กิจกรรมการขับเคลื่อนพลังพลเมืองที่เหลืออีก สอง วัน ทางเราจะรายงานให้ทราบเป็นระยะ หรือสามารถติดตามได้ทาง Facebook เครือข่ายชุมชนร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ YouTube Punsook Channel และเว็บไซต์ พี ยู เอ็น เอส โอ โอ เค ดอท โอ อาร์ จี จุลจักรจารุพงษ์ถ่ายภาพ เมธารินเพชรแก้วกุล นักสื่อสารชุมชนเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่
เมืองใหญ่เมืองหลวง
พื้นที่ภาคเหนือตอนล่างรายงาน
หัวใจทุกดวงซ่อนไฟมุ่งมั่น ก้าวออกมาจากรั้วที่กัน จับมือกันทำเพื่อเมืองไทย
คนละมือสองมือคือน้ำใจโอบกอดชุมชนไว้ให้ความสุขยืนนาน
หนึ่งสมองสองมือที่มี รวมเป็นหลายความคิดดีๆออกมายืนตรงนี้ทำเพื่อเมืองไทยด้วยกัน หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง โครงสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเรา